Furious Rides Welcome ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวสุดพิเศษกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย และกำลังเป็นกระแสมาแรงที่สุดในตลาดปี 2026 อย่าง BYD Atto รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและฟีเจอร์ความปลอดภัยซึ่งในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกทั้งเรื่องการออกแบบภายนอก ความหรูหราภายในสมรรถนะด้านการขับขี่ช่วงล่างรวมถึงราคาและคุ้มค่าที่สุดสำหรับปีนี้ โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าคุณภาพสูง ราคาจับต้องได้และฟีเจอร์แน่น ๆ แบบจัดเต็มต้องไม่พลาดกับรีวิวนี้อย่างเด็ดขาด เพราะ BYD Atto 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ไฟฟ้าธรรมดา แต่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตสมัยใหม่ที่ต้องการความเงียบ ความลื่นไหลความประหยัดและดีไซน์ที่โดดเด่นกว่าเดิมอย่างชัดเจน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกที่ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ BYD ปรับโฉมแบบยกชุดให้เข้ายุคอนาคตมากขึ้น ตั้งแต่เส้นสายด้านหน้าที่ถูกออกแบบให้เฉียบคมกว่าเดิม กระจังหน้าทรงเรียบเนียนแบบปิดสนิทตามสไตล์รถ EV พร้อมไฟหน้า LED แบบ Full Matrix ที่มีลายไฟ DRL เป็นซิกเนเจอร์เฉพาะรุ่นทำให้ตัวรถดูพรีเมียมและทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนกันชนหน้าออกแบบให้มีช่องดักลมเสริม airline เส้นแบบสปอร์ตที่ช่วยให้ภาพรวมดูดุดันมากขึ้น ส่วนด้านข้างของรถก็โดดเด่นด้วยเส้นคมที่พาดตั้งแต่หัวจรดท้าย ล้ออัลลอยใหม่ขนาด 18-19 นิ้วดีไซน์ล้ำสมัยน้ำหนักเบาสร้างความสมดุลให้การขับขี่ได้ดี และยังช่วยลดค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศ ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบ light bar ที่เชื่อมต่อเต็มแนวกว้างของฝากระโปรงหลัง ทำให้รถดูมีมิติและสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด บอกได้เลยว่าภายนอกของ BYD Atto 2026 นั้นถูกออกแบบให้เป็นรถไฟฟ้าที่ดูมีระดับขึ้นอีกขั้น ไม่ใช่แค่ราคาดีแต่ภาพลักษณ์โดดเด่นและหรูหราขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าการอัปเกรดครั้งนี้ระดับพรีเมียมแบบก้าวกระโดด เริ่มจากวัสดุที่เปลี่ยนไปใช้แบบ soft touch เกือบทั้งคันแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่มีความโค้งมนและลื่นไหลขึ้นรูปให้เข้ากับผู้ขับมากขึ้น หน้าจอ Infotainment แบบหมุนได้อัตโนมัติขนาด 15.6 นิ้วยังคงเป็นไฮไลท์พร้อมระบบปฏิบัติการใหม่ที่ตอบสนองเร็วขึ้นกว่าเดิม รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 8.8 นิ้วอัปเกรดความคมชัดขึ้น และปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลากหลายตามสไตล์ผู้ขับ เบาะนั่งด้านหน้าแบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ วัสดุหนังคุณภาพสูงเพิ่มความหรูหราและความสบายเวลาขับทางไกล ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์หลังเพื่อความสบายของทุกที่นั่ง ห้องโดยสารกว้างขึ้นจากโครงสร้างใหม่ของตัวรถ ทำให้พื้นที่วางขามากกว่าเดิม โดยเฉพาะเบาะหลังที่เอนตัวได้ และมีพื้นที่ศีรษะกว้างจนคนนั่งตัวสูงก็รู้สึกสบาย ที่เก็บสัมภาระท้ายกว้างขวางขึ้น พร้อมชั้นวางแบบปรับได้หลายระดับ และมีพื้นที่เพิ่มเติมใต้ฝากระโปรงหน้า frunk สำหรับเก็บของขนาดเล็กซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของรถ EV แนว crossover ขนาดกลางรุ่นนี้ ด้านเทคโนโลยีภายในและการเชื่อมต่อก็ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่ระบบเสียงรอบทิศคุณภาพสูง ลำโพงปรับเสียงแบบ 3D ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายกำลังสูง และไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายเฉดสี เพิ่มความหรูหราในตอนกลางคืนอย่างมาก นอกจากนี้ BYD ยังติดตั้งซอฟต์แวร์ผู้ช่วยขับขี่แบบใหม่ที่ฉลาดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบอยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติรวมถึงระบบจอดอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบที่สามารถสั่งจอดผ่านมือถือได้ ทำให้การใช้งานในเมืองสะดวกกว่าเดิมหลายเท่า ในส่วนของสมรรถนะและการขับขี่ BYD Atto 2026 ยังคงเป็นรถ EV ที่เน้นความลื่นไหลและประหยัดพลังงาน รุ่นนี้มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงขึ้นกว่าเดิม มีกำลังสูงสุดประมาณ 250 แรงม้า พร้อมแรงบิดแบบทันทีที่ทำให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้ดีมาก อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ประมาณ 6.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วพอสำหรับรถ crossover ขนาดกลาง ส่วนชุดแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ความจุสูงให้ระยะทางวิ่งประมาณ 520-600 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและล้อที่เลือก รองรับระบบชาร์จเร็ว DC Fast Charge ที่สามารถชาร์จจาก 20%ไป 80%ได้ในเวลาประมาณ 25-30 นาที ส่วนการชาร์จแบบ AC ใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมงถ้าชาร์จจากบ้านที่มี wall charger ช่วงล่าง มีการปรับใหม่ให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงการควบคุมที่มั่นคงเวลาเข้าโค้ง ความเงียบภายในรถก็ดีขึ้นจากฉนวนรบกวนเสียงรบกวน ที่เพิ่มขึ้นรอบคันด้านราคาของ BYD Atto 2026 ในไทย คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.1 ถึง 1.4 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยี และสมรรถนะที่ได้รับ เพราะเป็นรถ EV ที่ตอบโจทย์คนเมืองครอบครัว และคนที่ต้องการรถประหยัดพลังงาน มีดีไซน์ล้ำสมัย และฟีเจอร์ที่ครบที่สุดในกลุ่ม หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ให้ความคุ้มค่าและความทันสมัยแบบจัดเต็ม BYD Atto 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยจริง ๆ